คุณลุงดูยังไงอะคะถึงว่าเอาจะเอามาเป็นแม่พันธุ์ของเราอะค่ะคุณลุง
ก็ ต้องดูตอนที่เราซื้อมันยังเป็นควายนางเรายังดูไม่ออกแต่เราต้องมองแม่มัน
อ๋อ
ต้องมองแม่มันก่อนว่าแม่มันโครงสร้างใหญ่ขนาดไหน
ค่ะ
เพราะว่าลูกมันยังไงก็ต้องใหญ่ตามแม่อยู่แล้ว
อืมอยากได้เบิ้มพันล้าน
กับลุงเพชร
อืม ลุงเพชรอ๋อจะมาใส่ตัวเนี้ยเหรอคะคุณลุงอื
เพราะว่าที่ไป
ม
ดูดูที่เขาผสมมามันให้ลูกสวย
ค่ะ
ให้ลูกสวยและให้ลูกใหญ่
อ๋อ คุณลุงไปดูที่ไหนมาคะคุณลุง
ข้างๆบ้านข้างๆที่เขาผสมอย่างเงี้ย
ควายตัวนี้ได้มาจากแถวแถวบ้านนี่แหละ
แถวบ้าน
เราก็ช่วยดูว่าเออพ่อควายมันก็ตัวใหญ่นะที่เราไปเจอลองลองไปดู
อ่าค่ะ ค่ะ
ครับก็เลยไปดูพ่อเขาก็ถูกใจเลยซื้อมา
คุณลุงมีแนวคิดอย่างไรบ้างอะคะคือแบบว่าอยากจะให้แบบคนรุ่นใหม่อย่างเอาอย่างวัยเท่าน้องมาร์คเนี้ยหันมาเลี้ยงควายอย่างเงี้ยค่ะคือจะต้องแบบว่าแนะนำน้องๆรุ่นใหม่บ้างยังไงบ้างคะคุณลุงหรือว่าน้องมาร์คแนะนำ
อืม ถ้าจะให้ให้แนะนำน้องๆเนี่ยนะ
อ่า
เลี้ยงควายไม่ขาดทุน
อืม
เอาแค่นั้นเนี่ย คือเลี้ยงแล้วไม่ขาดทุน
อืม
เพราะว่ามันโตทุกปี
อืม
แล้วมันจะต้องมีรายได้ให้เราทุกปีแต่เราต้องเหนื่อยหน่อย
อ่า
แต่ไม่ขาดทุน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่กับน้องเต๋อนะคะนี่นะคะได้เยี่ยมคอกควายของอบต.ดุ่ยนะคะซึ่งอยู่ที่บ้านหนองจิกลีใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ
ตำบลสร้อยละครอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะซึ่งอยู่ด้านข้างนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่คุณลุงได้มาตัวแรกเลยใช่ไหมคะคุณลุง
ใช่ครับ
คุณลุงได้มาจากที่ไหนอะคะคุณลุง
ตลาดครับตลาดนัด
ตลาดตามตลาดนัดที่อุทัยธานีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ตอนนี้ตัวนี้คุณลุงซื้อมาประมาณเท่าไหร่อะคะคุณลุง
ซื้อควายนางมานะแต่เราก็ต้องดูเหล่าดูแม่มันนะที่ซื้อเราก็ดูแม่มันใหญ่เราก็ซื้อตามแม่มัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็คือซื้อตามแม่
แต่เราซื้อควายนางแต่เราดูแม่มันก่อน
อ๋อ
ถ้าแม่มันใหญ่เราก็เลือกเอาจากแม่มัน
คุณ อ๋อจากดูดูเหล่าแม่เขาก่อนใช่ไหมคะว่า
เออดูเหล่าแม่ก่อนแล้วเราเห็น
อันนี้เมื่อก่อนนี้มาเป็นควายนางใช่ไหมคะตัวนี้อ๋อดูจากแม่เขาว่าแม่เขาโครงสร้างได้ไหมตัวใหญ่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะคุณลุงอืม
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
อย่างนี้ตอนนั้นคุณลุงซื้อมานี่ตัวเท่าไหร่คะคุณลุงตอนนั้น
อีตอนซื้อมาทีแรกเลยสี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองนี่คือมีตัวเดียวหรือว่ามีลูกติดตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
ตัวแรกของคุณลุงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วลุงนึกไงถึงที่จะมาพัฒนาเลี้ยงควายของเราเองอะไรอย่างเงี้ยคะ
อ๋อ ก็เห็นคนอื่นเขาเลี้ยงแล้วดูแล้วมันลงทุนแค่ตัวอย่างเดียวคืออาหารไม่ได้ลงทุน
อ๋อ อ๋อก็คืออาหารก็คือให้กินหญ้าตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
เออเราใช้ลงแรงอย่างเดียว
อ๋อ
ลงทุนแต่ตัวแล้วก็ลงแรงเอา
ตัวนี้นะคะสี่ราคาสี่หมื่น
สี่หมื่นสอง
ตอนนี้เขาอยู่กับคุณลุงกี่ปีแล้วคะตัวนี้
ประมาณห้าปีครับ
ห้าปีให้ลูกจ่ายลูกดีไหมคะคุณลุง
ดีจ่ายลูกดี
กี่ตัวแล้วคะเนี่ย
จ่ายลูกสามตัวละ
สามตัวอืม ตัวนี้นะคะสังเกตได้นะคะคือตัวนี้นี่ก็คุณลุงดูยังไงอะคะถึงว่าเอาจะเอามาเป็นแม่พันธุ์ของเราอะค่ะคุณลุง
ก็ ต้องดูตอนที่เราซื้อมันยังเป็นควายนางเรายังดูไม่ออกแต่เราต้องมองแม่มัน
อ๋อ
ต้องมองแม่มันก่อนว่าแม่มันโครงสร้างใหญ่ขนาดไหนเพราะว่าลูกมันยังไงก็ต้องใหญ่ตามแม่อยู่แล้ว
ค่ะ อืมคุณลุงก็คือเน้นโครงสร้างก่อนเลยว่าตัวใหญ่ไหมอะไร
อ่าเน้นเน้นโครงสร้างแม่มัน
อ๋อว่าตัวคือไงคือถ้าแม่ใหญ่อย่างนี้ลูกจะต้องใหญ่
ลูกก็ต้องใหญ่
อ๋อเน้นโครงสร้างตรงนี้ก่อน
อ่า และอีตอนเราไปดูเราก็ต้องดู
แล้ว
ว่าหางสนิทไหมลูกมะพร้าวใหญ่ไหม
อ๋อตรงจุดตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะที่คุณลุงดู
อ่าต้องดูสังเกตดู
อืม
ลูกมะพร้าวถ้าลูกมะพร้าวใหญ่เดี๋ยวมันก็จะกินเก่งเดี๋ยวมันจะอ้วนของมันเองมันจะใหญ่ของมันเอง
อืม
แล้วก็กกหางใหญ่
อืมใช่ใช่กกหางต้องใหญ่แสดงว่าควายสมบูรณ์เอ๊ะคุณลุงคะเมื่อก่อนเนี่ยคุณลุงใช้ควายอ่าพ่อพันธุ์ในฝูงเนี่ยผสมใช่ไหมคะแล้วตอนนี้คือคุณลุงมีแนวคิดว่าจะแบบผสมเทียมคือหาสายพ่อพันธุ์ใหม่ๆมาผสมใช่ไหมคะคุณลุง
อ่า ใช่
ตอนนี้คุณลุงคุณลุงเล็งไว้ว่าว่าแนวคิดของคุณลุงเนี่ยคือเล็งไว้ว่าอ่าอยากได้สายพันธุ์อะไรบ้างคะคุณลุงตอนเนี้ย
ตัวโป่งๆสูงๆ
อ๋อโป่งสูงเพราะว่าแม่เขายังยังความสูงยังไม่ได้อะไรเงี้ยอ๋อ
เออ อ่า อยากอยากจะได้พ่อพันธุ์สูงๆนั่นนะ
อ่า ตอนนี้คุณลุงคิดหรือยังคะว่าอยากได้สายพันธุ์แบบว่าอ่า
อยากได้สายพันธุ์อะไรครับ
หะใหญ่ห้างนาเบิ้มพันล้านหรือว่าอ่า
แก้วฟ้า
แก้วฟ้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณลุงหรือว่า
อยากจะได้เบิ้มพันล้านก็ลุงเพชรอย่างนั้นนะ
อ๋ออยากได้สายพันธุ์ของลุงเพชรแต่ลุงเพชรเขาตัวใหญ่เหมือนกันนะคุณลุงตัวใหญ่มากเลย
ลุงเพชร อ่า อยากได้ลุงเพชรกับ
อืม อย่างนี้คือคุณลุงนี่ศึกษายังไงบ้างคะคือศึกษาจากแบบดูดูในคลิปดู
เบิ้มพันล้าน ดูในโทรศัพท์ด้วยแล้วก็ดูดูเพื่อนบ้านที่เขาเลี้ยงที่เขาผสมมาด้วยว่ามันให้ลูกสวยไหมก็เราดูหลายๆอย่าง
ดูใน YouTube อ๋อ ค่ะ อย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยอ่าสมมุติแม่พันธุ์ตัวเนี้ยค่ะคืออันเนี้ยคือเขายังขาดความสูงเนาะ
อ่า
คุณลุงก็ต้องหาแบบว่าอ่าควายโครงสร้างที่มีโครงสร้างใหญ่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเพื่อที่จะมาผสมกันอย่างเงี้ยเพื่อที่จะพัฒนาของเราต่อไปอีกใช่ไหมคะคุณลุงอ๋ออยากได้เบิ้มพันล้าน
ใช่ครับ ใช่ครับ กับลุงเพชร
อืมลุงเพชรอ๋อจะมาใส่ตัวเนี้ยเหรอคะคุณลุงอื
เพราะว่าที่ไป
ม
ดูดูที่เขาผสมมามันให้ลูกสวย
ค่ะ
ให้ลูกสวยและให้ลูกใหญ่
อ๋อ คุณลุงไปดูที่ไหนมาคะคุณลุง
ข้างๆบ้านข้างๆที่เขาผสมอย่างเงี้ย
อ๋อคือผสมเบิ้มพันล้านอะไรเงี้ยเหรอคะ
เราก็ต้อง อ่าเราก็ต้องดูโทรศัพท์ด้วยแล้วก็ดูข้างๆเขาด้วย
อืมเพื่อที่จะมาปรับกับอ่าพัฒนากับควายของเราอื
อ่ามา ใช่ครับ
มตัวนี้แต่ลูกสามตัวนี้คือลูกของเขาด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือเป็น อ่าพ่อพันธุ์ในฝูงของเราเองอะไรเงี้ยอ๋อแต่นี่หลังหลังเขาก็ตรงนะคะเนี่ย
ใช่ อืม
อืมอันนี้จ่ายลูกสามตัวคือสองตัวคือจำหน่ายออกไปแล้วใช่ไหมคะคุณลุง
<laughs> ใช่
เอ้ยอย่างนี้คุณลุงนี่เลี้ยงนี่คือแบบว่าคือถ้าเขาออกมาอะไรอย่างเงี้ยคือจะมีการจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ยไปหรือว่าเก็บตัวเมียไว้หรือว่าตัวผู้จำหน่ายออกอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้จะเก็บตัวเมียไว้
อื
เก็บตัวเมียไว้เพื่อจะพัฒนาต่อไปอีก
ม อืมตอนนี้มีกี่ตัวคะเนี่ย ทั้งหมด
ทั้งทั้งหมดเลยสิบสองตัวครับ
ใช่ สิบสองตัวมีแม่กี่แม่คะคุณลุงสี่แม่ถ้าควายออกลูกทุกปีปีละสี่ตัวสี่ตัวนี้ก็ถือว่าเริ่มขยายทีละ step step เป็นขั้นนะคะอย่างนี้ลุงเลี้ยงควายมาประมาณกี่ปีแล้วคะคุณลุง
สี่แม่ครับ มัน ใช่ ประมาณเดือนตุลาในห้าปี
โอ้ ห้าปี
เริ่มตั้งแต่หนึ่งตัวก่อนนะ
อ๋อเมื่อก่อนลุงเลี้ยงควายพวกควายเนื้อมาหรือเปล่าคะหรือว่า
เมื่อก่อนเคยเลี้ยงเมื่อตอนปีสี่สี่เก้าหรือว่าสี่แปดเนี่ย
ค่ะ
เคยเลี้ยงควายเนื้อมา
ควายเนื้อ
แล้วก็ขายแล้วก็หยุดพักไปแล้วก็มาเริ่มเลี้ยงใหม่
อ๋อก็คือห้าห้าปีนี้คือเมื่อก่อนเลี้ยงควายเนื้อมาแล้วครั้งหนึ่ง
อ่าแล้วก็หยุดพัก
หยุดพักไปแล้วก็
แล้วก็มาเริ่มใหม่อีกที
เริ่มมาเป็นควายพัฒนาอะไรเงี้ยที่พี่เพื่อที่จะปรับปรุงพัฒนาของเราต่อไปอะไรเงี้ยแต่คนก็หันมาเล่นควายพัฒนากันเยอะนะคะคุณลุงแบบอืม
แล้ว อ่า ใช่ ใช่ เพราะควายเนื้อมันไม่ได้ราคา
ราคาใช่ใช่เพราะว่าควายพัฒนาควายงามเนี่ยคนหันมาเล่นกันเยอะแล้วได้ราคาที่ดีกว่าอะไรเงี้ยมันสามารถเลี้ยงตัวมันเองได้ด้วยภายในสองปี
<laughs> มันนั่นไม่ได้ อืม ใช่
ค่ะอันนี้ก็เป็นควายเผือกของอบต.ดุ่ยค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะซึ่งกำลังตอนนี้ควายเผือกกำลังมาแรงและที่อยู่ข้างๆของคุณแม่กับน้องเต๋อนั่นคือพี่มาร์คนั่นเองนะคะซึ่ง
ครับ
ซึ่งจะคอยช่วยอ่าคุณพ่อดูแลด้วยใช่ไหมคะหนู
เดี๋ยวครับ ใช่ครับ
อันนี้ควายเผือกนี่คือคุณลุงได้มาจากที่ไหนอะคะคุณลุง
โอ้โห ไป ซื้อมาอีกกันแหละ
ซื้อมา
ครับ
ซื้อควายนางมาอีกอ่ะ
อ๋อควายนางอ๋อแล้วแล้วการไปซื้อนี่น้องน้องมาร์คต้องไปด้วยไหมคะคุณลุง
ก็ก็ช่วยดูครับ
ช่วยดู
ข้ออ่าควายตัวนี้ได้มาจากแถวแถวบ้านนี่แหละ
แถวบ้าน
แล้วก็ช่วยดูว่าเออพ่อควายมันก็ตัวใหญ่นะที่เราไปเจอลองลองไปดู
อ่าค่ะ ค่ะ
ครับก็เลยไปดูพ่อเขาก็ถูกใจเลยซื้อมา
ตอนนั้นนี่ซื้อมาประมาณเท่าไหร่อะคะน้องมาร์ค
ครับ ซื้อมาตัวนี้ซื้อมาแค่สองหมื่นแปด
อุ้ยถูกมากเลยนะ
เมื่อก่อนควายมันยังไม่แพงครับ
เออ
แล้วมันก็ยังไม่แรงกระแสมันยังไม่แรง
โอ้ใช่แต่ตอนนี้กระแสควายเผือกมาแรงมากเลยค่ะ
ครับ แล้วเมื่อก่อนที่ได้มามันยังไม่อ้วนนะคือ
เหรอ
ควายผอม
เราเราซื้อโครงสร้างมันมาแต่เรารู้ว่ามันน่าจะใหญ่เพราะว่าอ่างเอ่งมันใหญ่
เออ เออ ค่ะ
ตอนนั้นซื้อมาแล้วเรามาได้ลูกโอ้โหผมว่าคุ้มละราคาสองหมื่นแปดอะ
เอ้ยเขาจ่ายลูกดีไหมคะน้องน้องมาร์ค
ดี
ดีครับ
กี่ตัวแล้วคะเนี่ย
สองตัวเนี่ย
ลูกเขาสองตัวแล้วครับ
สอง
ตัวนี้ตัวงแล้วก็ตัวพี่อีกตัวหนึ่ง
สองตัว อันนี้คือเพิ่งคลอดออกมาใช่ไหมคะ
ตัวพี่อยู่ในคอก
เพิ่งคลอด
ใช่ครับ
อ๋อแล้วตัวเนี้ยคือเราจะพัฒนาต่อไปนี่คือเราจะพัฒนายังไงบ้างคะตัวนี้สำหรับควายเผือก
อ่า คุยกับพ่ออ่าว่าจะผสมเทียมครับ
ผสมเทียม
ตัวนี้ว่าจะผสมแก้วฟ้าเพราะว่าเผือกที่บ้านเราว่าเราว่าอ่างมันใหญ่จริงแต่มันยังเตี้ยไปหน่อย
แก้วฟ้าอ๋อ อืม
เราอยากได้เออพวกสูงใหญ่ยาวแล้วก็พวกแก้วฟ้าเนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์ดี
อืม ใช่ใช่ตอนนี้แก้วฟ้าก็คือแบบว่าสูงใหญ่ที่สุดในประเทศ
ครับ แล้วก็ ใช่ครับ แล้วเราดูผลงานพวกลูกเขาเนี่ยผมว่าแก้วฟ้าเนี่ยเอ่อเป็นควายเผือกที่ที่สูงที่สุดละ
อืมอืม
ครับผม
เอ๊ะคือนี่คือท้องต่อไปนี่คือจะใส่ผสมเทียมแก้วฟ้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่
ตอนนี้คือเรามีการติดต่อหาน้ำเชื้ออะไรยังไงคะเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็กำลังดูสังเกตควายอยู่ว่ามีอาการเป็นสัตว์หรือยัง ถ้าเกิดว่ามีเป็นสัตว์แล้วผมจะมีเบอร์หมออยู่
อืม อ๋อ
จะโทรไปถามหมอเขาว่าควรจะนับเวลาตั้งแต่ช่วงตอนไหนตอนไหนครับ
อืมอย่างนี้เราน้องมาก็มาช่วยคุณลุงช่วย
ใช่ครับ
ดูแลควายอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
มาทุกวันนะ
ครับจริงๆแล้วผมจะมีงานประจำผมจะทำงานเอกชนเวลาว่างผมมาช่วยพ่อจะประมาณอ่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเป็นช่วงเย็น
อืม อืม
แล้วก็ยังเสาร์อาทิตย์เนี่ยยังพอมีเวลามาช่วยกัน
อืม
ก็คือ มาช่วยก็เรื่องจะผสมเทียมนี่แหละครับ
อ๋อ
อย่างนั้น
ตัวนี้คือได้ตามในหมู่บ้านของเราตามละแวกใกล้บ้านของเราเหรอคะตัวนี้
ใช่
ใช่ครับ
ตอนนั้นคือคนไม่นิยมเลี้ยงควายเผือกเนาะลุงเนาะ
ไม่นิยม
สมสมัยก่อนอะ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้กระแสควายเผือกมาแรงมากเลยแล้วแบบ
ใช่ครับ
เป็นที่นิยมมากเลยอะค่ะคือแบบว่านอกจากอ่าการที่จะเราจะดูอ่าลำตัวของเขาแล้วดูอ่างของเขาว่าว่าจ่ายลูกดีแล้วเราต้องดูลักษณะอย่างอื่นยังไงต่อบ้างคะ
ครับ อ่า ที่บ้านจะดูพวกโครงสร้างเป็นหลักแล้วก็การจ่ายลูก
อ๋ออืม
แล้วก็เราจะซื้อตามทุนของเราที่เรามี สมมุติว่าเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเราจะเลือกก้อนที่มันสวยที่สุดสำหรับเรา
อืม
ที่บ้านจะเลี้ยงควายแบบมีความสุข
อืม
คือไม่ต้องเครียด
ค่ะ
เราเลี้ยงเราซื้อเท่าที่เงินเรามี เวลาเราเลี้ยงเราจะเลี้ยงมีความสุขแต่ถ้าเราจะไปเอาตัวสวยๆใหญ่ๆแต่เงินเราไม่พอไปกู้ไปยืมอย่างนั้นเราจะไม่มีความสุขแล้ว
อ่า อืมแต่ควายนี่คือจากที่ลงทุนอ่าซื้อมาประมาณปีสองปีคือตอนนี้คือเรายังไม่ได้ตามทุนคืน
ครับ ครับ
แต่พอเข้าปีที่สามมันจะมองเห็นกำไรเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าปีหนึ่งปีสองนี่คือเหมือนแบบว่า
ใช่ครับ เราต้องรอลูกมันก่อนใช่ครับ
หาใช่หาทุนของเขาอันนี้ก็คือแบบว่านี่ตัวต่อไปก็คือจะเป็นกำไรของเราแล้วใช่ไหมคะ
คือที่ที่คอกทั้งหมดเนี่ย
กำไรมันตั้งแต่ตัวแรกแล้วนะลูกมันตัวแรกมันเป็นกำไรแล้วนะ
ครับ
อ๋อเหรอคะ
ถ้าขายก็เป็นกำไรแล้วนะ
อ๋อ
<laughs> รวมทั้งหมดที่ที่
<laughs> แต่เรายังไม่ขาย
แต่ตอนนั้นเราซื้อมาไม่แพงอะเนาะ
คอกเนี่ย
ไม่แพง
ใช่ครับ
อ๋อใช่ใช่
ทั้งหมดที่สิบสองตัวเนี่ยก็คืออ่าเป็นกำไรหมดเลยครับ
อืม
ทุนมันได้คืนตั้งแต่ประมาณ สามสี่ ปีแล้วครับ
คุณลุงเลี้ยงควายมาห้าปีเท่ากับว่าได้กำไรมาแล้วที่เราลงทุนซื้อควายไปเนาะอะไรอย่างเงี้ยที่
ใช่ครับ ควายในคอกนี่ก็คือเป็นกำไรหมดเลยครับ
ตอนนี้มัน มันหมดทุนที่เราซื้อแล้ว
อืม อืม
ทุนที่เราซื้อเนี่ยมันไม่มีแล้วมันมีแต่กำไรแล้วตอนเนี้ย
โอ้ย
ทุกตัวเป็นกำไรหมด เพราะว่าเราจะขายลูกตัวผู้เพื่อจะเอาทุนแม่มันคืน
อ๋อ
อืม
ตอนตอนนี้คือเขาจะไม่ค่อยอยู่เฉยหน่อยนะ
ไม่เฉยเพราะลูกเขาไปไกล
อ๋อ
เออมันจะตามลูกมันครับ
จะตามลูก
ต้องให้ต้องให้
แล้วมันได้เวลา
แล้วใช่ไหม
ลูกมา
เล่นน้ำนะ <laughs> ครับ
อ๋อ
ต้องให้ลูกมา
มันน่าจะร้อนเกิน
แต่ตแต่พี่ว่าใส่แก้วฟ้าก็โอเนาะแต่เผือก
อืม
ครับ
กับเผือกนี่มันออกได้สองแบบนะคะคือแบบว่าอาจอาจจะเป็นตัวดำก็ได้อาจจะเป็
ครับ
ใช่แต่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์มันจะสูงกว่าเ
นขาวก็ได้
ครับ
อะไรนะ
ปอร์เซ็นต์เผือกจะสูงกว่า
อ่า เพราะว่าจากที่หนูเคยเจอเผือกเผือกกับเผือกมันอาจออกมาเป็นดำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
มันก็เนาะ
ครับ
แต่มันน้อยตัวนะอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่เปอร์เซ็นต์น้อยค่ะแต่ทีนี้หนูมองว่าการใส่แก้วฟ้ากับอ่าชื่ออะไรนะคะแพนด้า
อ่า
ครับ
แพนด้า
ก็คือเสริมเท่ากับว่าถ้าลูกออกมาก็เท่ากับว่าทำให้โครงสร้างของลูกสูงใหญ่
อ่า ให้
ใช่ครับ
ซึ่งมัน
สูงขึ้น
สามารถที่จะ up ราคาได้อีก step หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใช่ครับ
ตอนนั้นที่ลุงซื้อนี่แบบว่าจ่ายลูกดีแล้วโครงสร้างดีแล้ว คุณ
ตอน
คุณลุงดูลักษณะแบบไหนต่อคะคือแบบว่า
ตอนที่ซื้อยังไม่ได้ซื้อดูการจ่ายลูกนะเพราะเราซื้อควายเราซื้อโครงสร้างมา
อ่า อ๋อ
เรามารู้ตอนที่มันมาจ่ายลูกกับเรา
ก็คือแบบว่า
ตอนที่เราซื้อเราซื้อโครงสร้างมันแต่การจ่ายลูกเรายังดูไม่ออกเพราะมันยังไม่มีลูกมา
ซื้อซื้อโครงสร้างมา อืมก็คือมาอยู่กับเรานี่ระยะเวลาเสียวเขา
อ่าเราดูแต่โครงสร้างมันการจ่ายลูกเรายังดูไม่ออกเพราะเราซื้อแต่ควายนางอย่างเดียวแต่เราเห็นแม่มัน
เออ ใช่ใช่ อ๋อคุณลุงคือควายแต่ละควายที่คุณลุงอ่ะซื้อมาคือหนึ่งโครงสร้างแล้วก็เห็นตัวแม่ของเขา
ตอน ต้องเห็นตัวแม่ทุกตัวต้องเห็นตัวแม่
ใช่ครับ
อ๋อก็เท่ากับว่าคุณลุงซื้อเป็นควายนางมาตลอดเลยสิคะ
ควายนางเอาควายสาวมันถูกดี
อ๋อก็ประมาณแบบ สามปีอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะสอง
ควายประมาณขวบกว่าๆเกือบสองขวบ
สองปี อ๋อ
เพราะว่ามันถูกสตังค์
อ๋อแล้วเราแล้วเราก็มาแบบว่า
มาเลี้ยงแล้วมานั่นเอา
มาวัดดวงเอาว่าจะจ่ายลูกดีหรือไม่ดีอย่างนี้
เออนั่นแหละแต่
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ถ้า
อ๋อ
แม่มันสวย
มันจะใหญ่มันสูงเพราะว่าเวลาจะซื้อเนี่ยจะซื้อจะดู
จะดูแม่มันเลยจะดูแม่มัน
แม่มัน จะดูแม่แล้วก็จะดูพวกพี่มันว่าเป็นยังไง
เพราะว่าอีตอนที่เขาซื้อไปเนี่ย
อืม
ครับ
มันมีแม่ด้วยแล้วมีลูกแล้วมีน้องอีกตัวหนึ่ง
อืม
เนี่ยนะ
เราจะดูพวกพี่พวกน้องมัน
โอ้ถ้าควายควายนานี่คือขวบกว่าๆก็ถือว่าเรียกควายนาเหรอคะคุณลุง
ควายนะขวบกว่าๆจะสองขวบนี่เป็นควายนางแล้ว
อ๋อ อ๋อหนูคิดว่าเป็นควายน้อยเลยเนี่ย <laughs> เพราะว่าควายนาของหนูหนูคิดว่าประมาณสามปีสี่ปี
นู่น อันนู้นก็
อ๋อ
โอ้ยอย่างนั้นเป็น
ถือว่า
ไม่ใช่ครับอย่างนั้นมันมี
เป็น
อ๋อ
ควายสาวแล้วนะ
ลูกได้แล้ว
อ๋อเหรอคะ
ควายสาวพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วสามปีอะ
อ๋อความคิดหนูหนูเข้าใจมาอย่างนี้ตลอดเลยนะว่าควายนาคือต้องประมาณสามปีอะไรอย่างนี้ไง
สองขวบครึ่ง สองขวบครึ่งนี่ เริ่มเป็นสัตว์ผสมพันธุ์ได้แล้ว
อืมอื
แต่
ม
ถ้า จะเลี้ยง เพื่อจะพัฒนามันต้องสามขวบ
เท่ากับว่าคุณลุงซื้อซื้อมาก็เท่าประมาณตัวเท่านั้นสิคะเนี่ยตัวตัวเท่าอย่างนั้นเหรอคะคุณลุง
ต้อง สามสิบเดือน ใหญ่กว่านั้นหน่อยหนึ่ง
อืมแล้วคุณลุงก็มาแบบ
มาเลี้ยงเอา
วัดดวงเอาเออว่าเขาจะจ่ายลูกดีหรือไม่ดีอีกทีนึงอ๋อแต่คุณลุงโชคดีมากเลยนะคะที่แต่ละตัวที่คุณลุงได้มานี่คือเขาจ่ายลูกดีแบบว่าจ่ายให้แบบลูกดีลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ว่าจะ อ่านั่นน่ะ อืม
ใช่ไหมคะคุณลุง
ส่วนมากมันก็จะตามพันธุกรรมมันนะถ้าแม่มันจ่ายลูกดีลูกมันก็จะต้องจ่ายดีเอาสังเกตดูอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ อันนี้คือเป็นทริคอีกแบบหนึ่ง
อ่า
ใช่ครับ
คือแบบว่าความคิดของใครแบบอีกแบบหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าบางคนเขามองว่าการที่จะซื้อควายคือจะต้องแบบว่าซื้อแบบอ่า
สวยมาแล้ว
ไม่คือสวยด้วยแล้วก็มีลูกในท้องด้วยอะไรเงี้ยคือ
อ๋อ
อืม
แบบว่า two in one ไงคือได้แม่ได้ทั้งลูกไงคะ
อืม
ครับ
คือแบบว่าบางคนเขาคิดกันแบบนี้แล้วก็มาเจอคุณลุงก็คือแบบว่าอีก step หนึ่งอีกอีกอีกรูปแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือการซื้อควายอย่างเงี้ยคือหนึ่งเราจะต้องมีทุนด้วย
ครับ
อ่า
ใช่ครับ
เป็นทุนของที่อยู่ในกระเป๋าของเราเองว่าพอหรือเปล่าใช่ไหมคะคุณลุง
ใช่ครับ
อ่า
ใช่
อะไรเงี้ยแล้วก็ดูต้องดูลักษณะควายให้เป็นด้วยอืมแต่ละ
ใช่
เพราะว่าตอนนี้คือคนตกงานเยอะแล้วหันมาพัฒนาเลี้ยงควายเยอะคุณลุงมีแนวคิดอย่างไรบ้างอะคะคือแบบว่าอยากจะให้แบบคนรุ่นใหม่อย่างเอาอย่างวัยเท่าน้องมาร์คเนี้ยหันมาเลี้ยงควายอย่างเงี้ยค่ะคือจะต้องแบบว่าแนะนำน้องๆรุ่นใหม่บ้างยังไงบ้างคะคุณลุงหรือว่าน้องมาร์คแนะนำ
อืม ถ้าจะให้ให้แนะนำน้องๆเนี่ยนะ
อ่า
เลี้ยงควายไม่ขาดทุน เอาแค่นั้นเนี่ย
อืม
คือเลี้ยงแล้วไม่ขาดทุน
อืม
เพราะว่ามันโตทุกปีแล้วมันจะต้องมีรายได้ให้เราทุกปีแต่เราต้องเหนื่อยหน่อย
อืม อ่า
แต่ไม่ขาดทุน
แล้วอย่างนี้คือหน้าแล้งอย่างเงี้ยค่ะลุงคุณลุงอ่าให้อาหารให้ซื้ออาหารเสริมให้เขาบ้างไหมคะหรือว่าปล่อยธรรมชาติ
ปล่อยธรรมชาติแล้วก็เกี่ยวหญ้าให้มัน
อ่า
คือเราต้องเกี่ยวหญ้าเสริมให้มันด้วย
อ่าค่ะ
แล้วถ้าหญ้าน้อยก็มีฟางมีอะไรคืออย่าให้มันอดให้มันอิ่มทุกวันนะ
ไม่ได้เลี้ยงอาหารเม็ดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
ใช้แบบธรรมชาติคือเลี้ยงฟางเกี่ยวหญ้าให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วในการทำฟางอัดแท่งอัดก้อนอย่างเงี้ยค่ะคุณลุงจ้างเขาหรือว่า
ครับ
เราทำเองอะคะคุณลุง
จ้างจ้างรถเขามาอัดครับ
อ๋อก้อนละเท่าไหร่อะคะคุณลุง
ก้อนละสิบสามบาท
สิบสามบาทโอ้
ครับ แต่เราก็อัดเฉพาะของเรานะ
อ่า
ที่ของเราเพราะว่าเรารู้อยู่ว่าเราฉีดยาหรือเปล่า
เออใช่ใช่เพราะว่า
ถ้าเราไปอัดของคนอื่นเขาฉีดยาหรือไม่ฉีดยาเราไม่รู้
เรา เออ
เรากลัวควายเราเป็นอะไร
ใช่ค่ะใช่แล้วอย่างนี้น้องมาร์กนี่มีแบบว่าอยากจะฝากเพื่อนๆไหมคะที่จะหันมาเลี้ยงควายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเนาะน้องมาร์กก็เข้าสู่วงการควายแล้วเนาะ
ครับ
อ่า แนะนำยังไงบ้างคะ
ผมว่าอ่าผมว่าเลี้ยงควายจริงๆมันเลี้ยงไม่ยากนะครับควายเนี่ย
อืม
อ่าอย่างแรกเลยเราต้องทำความเข้าใจ
ค่ะ
อ่าควาย
ขี่ไปละ
ควายมัน ดำเนินชีวิตยังไง มันกินอะไรเป็นอาหาร
อืม
ควายมันกินหญ้าซึ่งหญ้ามันก็มีตามท้องที่ท้องนาทั่วไป
อืม
เลี้ยงควายยังไงก็ไม่มีขาดทุน
รวมมันตลาดผางได้ขี้โคลนเปิด
แล้วต้นทุนมันต่ำ คือถ้าเราเลี้ยงแบบมีความสุขเนี่ย
มันร้อนเราต้องก็เยอะมางี้ลบมางี้เพราะว่า
เราจะเลี้ยงให้กินหญ้ากินฟาง
ตลาดขี้โคลนมันร้อน
แต่ถ้าเราเลี้ยงแบบโหจะซีเรียสเลี้ยงแบบเครียดอ่ะเราอย่างนั้นเราจะเหนื่อย
อืม
เราจะต้องไปซื้ออาหารคือที่คอกที่บ้านเราจะไม่ได้เลี้ยงแบบนั้น
อืม
ผมว่าการเลี้ยงควายเนี่ยจริงๆมันไม่ยากอย่างแรก
อืม
คือเราต้องศึกษา ควายก่อนอย่างแรก
ค่ะ
ครับผม
อ่า ศึกษาควายแล้วเราต้องศึกษาอะไรต่อคะ
ศึกษาควายแล้วก็เราต้องรู้ว่าทุนเรามีเท่าไหร่
ทุน อืมเพื่อ
เราต้องซื้อควายตามทุนที่เรามีแต่อย่างแรกเลยคือถ้าเราศึกษาควายเนี่ยเราจะรู้ว่า
อ่า
เราควรจะซื้อควายแบบไหนลักษณะแบบไหน
ไม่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 ครับไม่เป็นไร
อัตลักษณ์ควายที่ดีควายไทยต้องเป็นแบบไหน
อืม
ถ้าเรารู้พื้นฐานพวกนี้ เราจะเลี้ยงควายเวลาเราขายเนี่ยเราจะได้ ขายไม่โดนเอาเปรียบ
อืม
คือราคาเนื้อก็คือตามลักษณะราคาเนื้อถ้าราคาควายสวยงามควายพัฒนาเนี่ยถ้าเรารู้พื้นฐานมันเนี่ย เวลาซื้อขายเราจะจะขายมีความสุข
อื
ครับ
มนี่นะคะ
มาไปหาลูกมา
แล้วแล้วนึกยังไงถึงหันมาซื้อควายเผือกที่ควายเผือกที่จะมาพัฒนาบ้างอะคะ
อ๋ออีตอนที่ซื้อที่แรกมันไม่ได้คิดจะมาพัฒนาหรอกนะความความจริงทีแรกเขาว่าเลี้ยงคนโบราณเขาบอกเลี้ยงควายเผือกเอาไว้ประจำคอก
อ่า เพราะเพราะอะไรอะคะคุณลุง
มันโบราณเขา มีเคล็ดลับอะไรก็ไม่รู้นะเขาบอกว่าต้องมีควายเผือกประจำคอก
อืม
เอาไว้ให้ดูแลคอกอะไรอย่างนั้นนะที่คนโบราณเขาสอนมาเราก็ตามเขามาเราก็กะจะซื้อมาเอาไว้ดูแลคอก
อืม อืม อืม
แต่พอดีจังหวะเรามันดี พอซื้อมาแล้วกระแสมันมา
ควายเผือก ควายเผือกบูมเลยตอนนี้
<laughs> กระแสมันมาก็เลย
ตอนนี้เผือกบูมมากเลย
แล้วก็ให้ลูก ให้ลูกสวยด้วยให้ลูกอันด้วยโอ้โห
ใช่ใช่ใช่นี่เขาก็จ่ายลูกมาสามตัวแล้วเนาะสามหรือสองสาม
สาม สองตัว
สองตัว
ตัวนี้ตัวแล้วก็ตัวพี่อีกตัวนึง
เชื่องมากเลย
ครับ
ตัวนี้มาลักษณะควายเขา
ตอนนี้ขี่ได้ด้วย
ขี่ได้ครับ
บอก
ขี่ได้
กระโดดเลย
ไม่เป็นไรครับ
<laughs>
เขาบอกควายเผือกนี่มันก็มีเอกลักษณ์ของมันเนาะใช่มีเอกลักษณ์ของมันตามนั่น
ใช่ครับ
ตัวนี้สวยสวยไหมพี่เต๋อ
สวย เอาไปเลี้ยงสักตัวไหม
<laughs>
<laughs>
ไม่ได้
ตอนนี้ควายกระแสควายเผือกมาแรงมากเลยอะแล้วแบบน้ำเชื้อก็ค่อนข้างที่จะแบบโอ้โห
ใช่ครับ
จะแพงหน่อยนะ <laughs> แล้วก็จะหายาก
แย่งกัน แย่งกันแย่งกันค่ะเขาบอกว่าดูดูควายเผือกต้องดูที่เล็บเท้าด้วยนะคะว่าออก
<laughs> แต่เราก็
ใช่ครับ
มันจะเอาสีชมพูหน่อยๆ
อืม
<laughs>
คือทุกอย่างต้องเป็นเผือกอะค่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยนี่เล็บ
คะคุณลุง
ใช่ครับ
เท้าก็เอาสีชมพูแล้ว
ใช่ครับ
เออ
เนี่ย
แล้วก็ต้องให้มันกลมกลมคล้ายกะลากะลาครอบอ่ะ
ใช่ครับ
คือเท้าเหรอคะอ่า
เล็บ อ่าเท้าต้องให้กลมเป็นกะลา
อันนี้ควายที่บ้านจะเลี้ยงแบบธรรมชาติหมดเล็บเล็บจะไม่มีการแต่ง
อืม อ
มันจะกลมเป็นกะลามันถึงจะสวยควายอะนะ
ตัวเตอเขาเขาจะไม่มีการแต่ง
ถ้าควายเล็บยาวไม่สวย
อืม
ไม่ว่าดำไม่ว่าเผือกเหมือนกัน
เล็บ ยังไงก็อย่างนั้น
ต้องเอากลมๆเวลาเหยียบเป็นรอยตีนให้เป็นเหมือนกะลาครอบดินไว้อย่างนั้นนะ
ค่ะอ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คนโบราณเขาก็สอนมันอีกทีนึงนะ
อืม
ใช่ใช่ เนี่ยค่ะเราต้องยึดตามแบบโบราณมากนะโอ้ยแต่
<laughs>
การจ่ายลูกเขาก็บอกให้ดูที่เต้านมด้วย
<laughs>
ใช่ครับ
เนาะ รังนมดูรังนมของเขาสิคะดูแบบอื้อหือสงสัยจะจ่ายลูกแบบดีมากเลยอ่ะนี่นะคะคือตัวนี้คือสังเกตได้นะคะจะมีลักษณะอัตควายไทยก็คือตาแต้มแก้มจ้ำองค์ประกอบครบนะคะดูป้องคอนะคะแล้วก็
ใช่ครับ
อ่า
ครับ
ดูเท้านะคะดูถุงเท้าดูอะไร คือความยาวของเขานี่คุณแม่มองว่ายังยาวได้อีก
ใช่ครับเพราะความยังโตได้อีกครับ
อืม
อันนี้เขาเพิ่งคลอดลูกไปได้กี่เดือนนะคะสองเดือน
สองเรือน
ครับ
สองเดือนโอ้ยอย่างนี้เขาเท่ากับว่าเขาก็สามารถผสมพันธุ์ได้แล้วสิคะ
ใช่ครับ
ได้
แล้วอย่างนี้น้องน้องม้านี่คือจะหาพ่อพันธุ์ยังไงมาใส่คะตัวนี้
ใจผมอยากได้อ่า สูงใหญ่
โอ้นี่นะคะดูตาแต้มของเขานะคะผิดกลิ่นหน่อยนะคะคุณแม่อยากลองจับดู
สับได้
<laughs>
นี่ตาแต้มแก้มจ้ำแต่เขานี่เขานี่ก็
จับได้ครับ พวก
เนาะ
เขาอย่างนี้ พอได้นะ
พอได้พอได้ค่ะ
เพราะว่าดูแล้วเขาวงเขามันพอได้
อืมเขาบอกว่าจากที่หนูเคยผ่านมาคือบอกว่าถ้ามีลูกดกให้นับตรงอะไรนะที่
ครับ
ไอ้ตรงเนี่ยตรง
เขาเขาเขา
ครับผม
เขาว่าไอ้ตรงเลื่อมเขาตรงไหนก็ไม่รู้
ใช่
สังเกตดูแล้วสังเกตไม่ออก
เหรอเพราะว่ามีคนเคยนับให้หนูดูเหมือนกันว่าควายจะดกให้ดูนับที่เขาเขาด้วยค่ะว่าถ้าแบบว่ามีกี่ตัวลูกจะต้องมีกี่ตัวกี่ตัวเขาจะนับไปทีละ
<laughs> อ่า อ่า อ่านั่นน่ะ
step step เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ครับ
เราดูแล้วมันเรายังดูไม่ออก
เอา
สังเกตดูเหมือนกันอ่าแต่แต่ก็ยังดูไม่ออก
ค่อยๆเรียนรู้ไปนะลุงเนาะแบบว่าเพราะว่ามันมีสามารถเรียนรู้กันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณลุง แต่อันนี้คือแบบว่าอันนี้ก็คือเป็นสายพันธุ์ของนครสวรรค์
ใช่ครับ
ใช่
อ๋อ
ตัวนี้ผสมไปแล้วนะอ่าตัวนี้ผสมอ่าใหญ่ห้างนา
ใหญ่ห้างนา
ครับใหญ่ห้างนาที่เราเอาใหญ่ห้างนาเนี่ยเพราะว่าใหญ่ห้างนามันเป็นควายดั้งเดิมของลาดยาว
อืม
เราอยากเอาควายลาดยาวกลับมาบ้านเรา
อ๋อ
เราก็เลยเอาเหล้าของลาดยาวนะกลับมาผสมของควายเรา
อืมเป็นแนวคิดอะไรอย่างงี้ด้วย
เพราะว่าใหญ่ใช่เพราะว่าควายใหญ่ห้างนาเนี่ยผมว่าโครงสร้าง กระดูกเนี่ยเขาดีอยู่แล้ว
อืม
แต่ของเราเนี่ยมันมันยังจะต่ำไปหน่อย
อืม
เวลาผมจะเลือกผสมเทียมควายเนี่ยจะเน้นโครงสร้างกับความสูงไว้เป็นหลักก่อน
อ๋อก็คือเน้นความสูงความใหญ่ความความกว้างความยาวอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ แค่ลูกมันออกมาเวลามันโตมันสูงเกินแม่ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ
อืม
ถ้าเราทำแบบนี้เราจะไม่เครียด